หลวงปู่เดือนชัย ปลุกเสกตาไข่ รุ่นเรียกทรัพย์ รวยพันล้าน งวดวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้ป้าป๊ะก็มีเลขเด็ดสดๆร้อนๆจากหลวงปู่เดือนชัยมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ น ณ วัดเขาโพทอง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ได้มีพิธีพุทธาภิเษก ปลุกเสกไอ้ไข่รุ่นเรียกทรัพย์รวยพันล้าน โดยได้นิมนต์พระอาจารย์จากจังหวัดตรังมาเป็นประธานจุดเทียนชัย และนั่งอธิษฐานจิตร่วมกับเกจิอาจารย์ดังๆ หนึ่งในนั้นคือหลวงปู่เดือนชัย ที่เดินทางมานั่งปรกประพรมน้ำมนต์ อธิษฐานจิต ปลุกเสกไอ้ไข่วัดเจดีย์ ซึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งสาธุชนคนรักตัวเลขอย่างพวกเราจำนวนมาก ที่ทราบข่าวได้เดินทางมาเข้าร่วมพิธีกันอย่างเนืองแน่น แต่ละคนก็มารอรับไอ้ไข่วัดเจดีย์จากมือของหลวงปู่ แล้วก็ไม่พลาดที่จะไปส่องเลขทะเบียนรถที่หลวงปู่นั่งมา ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ ผลการออกรางวัลในงวดก่อนๆหน้านี้ ก็เคยออกเลขทะเบียนรถยนต์ที่หลวงปู่เดือนชัยท่านนั่งมา อย่างงวดที่แล้ว สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ที่หลวงปู่เดือนชัยท่านได้ไปประพรมน้ำมนต์ อธิษฐานจิต ปลุกเสกตาไข่วัดเจดีย์ ณ วัดหนองงูเหลือม ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี รถยนต์ที่หลวงปู่เดือนชัยได้นั่งมาเป็นรถแวนสีขาว เลขทะเบียน ยอผู้หญิง นอเนน แปดแปดสองสาม ผลการออกรางวัลในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกสาม ออกมา เลขล่างก็ออก แปดแปด เต็มๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นเลขทะเบียนรถยนต์ในครั้งนี้ก็ไม่ควรพลาดเช่นกันค่ะ โดยในครั้งนี้รถยนต์ที่หลวงปู่เดือนชัยได้นั่งมา เป็นรถเก๋ง Honda Civic สีดำ เลขทะเบียน กไก่รอเรือ สามห้าเก้าสาม ย้ำอีกครั้งนะคะ สามห้าเก้าสาม ส่วนรถที่จอดอยู่ข้างๆรถเก๋งที่หลวงปู่นั่งมา เลขทะเบียนก็สวยอยู่นะคะ หนึ่งเจ็ดหกสี่ หนึ่งเจ็ดหกสี่ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันนะคะ เผื่อจะเจอเลขที่ใช่เลขที่โดนใจเพื่อนๆกันค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ